ได้ไหมคะ
อุ้ยจิ้นอ่ะ
ครบกันทุกคนไหม
จิ้นอ่ะ
โอ้โหแน่นมาก
ได้นะ งั้นใครมาเริ่ม
ไม่พี่ต้องแจ้งคู่ไหนก่อนจะได้พูดที่เริ่มจากคู่ไหน
จริงๆภาพรวมอยากให้คุยเรื่องของคอนเซ็ปต์งานนี้ก่อน แล้วก็ใน part ของตัวเองอ่ะตัวเองมีความพิเศษอะไรยังไงแต่ละคู่สามารถตอบได้
ก็ต้องเป็น
แต่เดี๋ยวของรวม center หลักเป็นเอิร์ธมิกต่อ
แกนนำแล้วเรา
ได้ครับ
หนึ่งสองสามตำแหน่งนี้มอบเรา
เออนั่นได้ไหม
อย่าขยับกัน
โอเคโอเค
ก็ ผมคิดว่าพวกเราน่าจะพร้อมกันแล้วนะฮะ เพราะว่าเราได้ซ้อมกันมาประมาณ2เดือนเต็มปะประมาณนั้น
ตาว่างเปล่ามาก
เอาเป็นว่าเราซ้อมกันมาอย่างหนักหน่วงจริงๆแล้วเพื่อที่จะโชว์ใน 2 วันนี้อย่างเต็มที่ครับ
ใช่ครับผม แล้วก็ดีใจที่แฟนคลับแบบให้การตอบรับอย่างดีครับโซเอาไปสองรอบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็ ใครที่ยังไม่มีบัตรก็สามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ เป็นแบบ live streaming ครับผม
ใช่ ก็คือก่อนวันนี้ตอน4โมงเย็นแล้วก็วันพรุ่งนี้ก่อน4โมงเย็นครับ
ครับ
แต่นี่เป็นแบบเป็น feel แบบ festival ที่แบบยิ่งใหญ่มากเลยนะ
ใช่ครับ 8 คู่ 16 คน
ใช่ครับ
บอกเลยว่ายิ่งใหญ่จริงๆ เพราะว่า มีคอนเสิร์ตที่ไหนแบบคนเยอะขนาดนี้ไหม
อ๋อ
เหรอ
แกมี RS
โอเคจบแล้วครับ
วายแล้ว
ครับมันก็ด้วยความที่มันเป็น หลายคู่แหละเพราะว่าก่อนอันนี้มันก็จะอาจจะแบบว่ามีประธานนักเรียนใช่ไหมแก๊งประธานนักเรียนมี ON มี feel แฟนฟันที่มันมี 3 คู่อะไรเงี้ยเราก็ครั้งนี้มันก็เพิ่มดีกรีความอลังการขึ้นไปอีก มันมีความ 8 คู่ 16 คน ซึ่ง เวทีเนี่ย ยืนกันก็แน่นสุดๆเลยใช่แล้วก็มีแดนเซอร์อีกอะไรอีกมันจะยิ่งอลังการขึ้นไปใหญ่ครับแล้วด้วย character ของแต่ละคู่เนี่ยเขาก็จะมีแบบเป็นความเป็นตัวของตัวเองอยู่แล้ว ก็ต้องไปดูว่าแบบว่าสามารถ blend ออกมาเป็นโชว์อย่างไรได้บ้าง
ใช่ครับ
คนเนี่ยมันแบ่ง part การโชว์กันยังไงบ้างที่เราคุยกันมาที่ดูสคริปต์มาแล้ว
เหมือนโชว์ประมาณ 7 ชั่วโมงครับ
7 ชั่วโมงเลยเหรอ เอาเลยเหรอ ทำไปเล่นไป
เอาเป็นว่าแต่ละคู่ก็จะมี part ของคู่ตัวเองแล้วก็จะมีการ collaboration กันด้วย เออแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าเป็น part ที่เขาเหมือนมา fight กัน
อย่างธีมของคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็คือว่าการปฏิวัติความรัก
Revolution
ใช่
Revolution แปลว่าอะไรครับคุณภูวินครับ
มันเป็นคำว่า love กับ revolution love ความรัก revolution คือปฏิวัติ
อ่า
การปฏิวัติความ
มาบวกกันชื่อเท่ดีอะ
อย่างเริ่มกับเอิร์ธมิกคู่เราซ้อมเหนื่อยแค่ไหน
โหเรียกว่าหลังหักได้เลยฮะ
เฮ้ยพี่ไม่ได้ตลก
เป็นยังไงบ้างคู่เรา
เราขายหล่อ แต่บางครั้งก็ขายตลกเหมือนกันครับแต่ครั้งนี้บอกเลยว่าเราจะสายเป็นความนุ่มนวล เพราะว่า signature ของคู่เราก็คือว่าเป็นความห่วงใยกัน แล้วก็คอย take care ดูแลกันครับ เชื่อไหม
โอ้โหมัน
อ่ะโอลานนท์มา
อะไรนะครับ เราใส่เดือดดานอยู่แล้วครับ
โอเคเออ
เพราะว่าเปิดซีรีส์มาเราก็ต่อยตั้งแต่ซีรีส์แรกแล้ว
เออ
ใช่ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าใครได้ดู ON Friend City ไป
เออ
เดือดประมาณไหนเราก็จะเดือดประมาณนั้นแหละครับ
อารมณ์เหมือนว่า
ใช่
Bad Buddy เป็นยังไง Our Sky ของพวกเราเป็นยังไง มันก็เป็นภาคต่อกันไปของ
ใช่
ON อย่างเงี้ยครับ
งั้นแสดงว่านี่ก็ฟาดด้วยเพลงบนเวทีด้วยกันเลย
ใช่ครับเหมือนเดิมครับ
ไม่เอาไม่ spoil
เฮ้ยพูดเหมือนรู้เลยอ่ะ
แปลว่าเดือดแน่นอน
เดือดแน่นอนครับ
เอาละ
โบ๊ทโบ๊ท
พี่สี่พี่สี่
อ่ะขยับเข้ามาขยับเข้ามา
อ๋อ
เชิญครับ
ครับ
ครับผมก็สำหรับโชว์ของคู่พวกเราก็
ก็อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นปีครับว่าจะขายเท่กันนะครับ
ครับ
ปีนี้ก็ฮะ
ยัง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 
อ๋อ
แต่คุณพูดเหมือนที่คุณนัดกับผมมาหน่อยสิ
อ่า
ยังไงยังไงคอนเซ็ปต์ของเราเป็นยังไง
ก็เป็นเพลงที่เลือกเองครับ
ครับ
ทุกคู่ก็จะเป็นเพลงที่ตัวเองอยากเขาเรียกว่าอะไร represent ความเป็นคู่ตัวเองออกมาครับผมใช่
ครับใน part ของพวกเราเนี่ยมันก็จะมีความแบบเรื่อยๆ ไม่แบบ คือด้วยความที่ nature ของพวกเราเป็นคนแบบเรื่อยๆ
เป็นคนชิวๆอย่าเรียกว่าสบาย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 ชิว
เป็นคนสบายสบายครับนั่นแหละใน part โชว์ของพวกเรามันก็เลยจะเป็นโชว์ที่ดูเรื่อยๆ ดูได้สบาย
อ๋อสบายสบายครับ
ชิว
ผ่อนคลายผ่อนคลายอะไรเงี้ยครับใช่
ครับ
หวานโหมหรือว่าจะเป็นยังไงของเรา
ไม่บอกเป็นความลับถ้าอยากรู้ต้องรอดูเองครับ
เรื่อยๆเรื่อยๆครับ
ชึบชึบครับผมคิดว่าความแตกต่างของพวกเราทั้งสองคนกับพี่ๆทั้ง โอ้ยทำไมน่ากลัวมากเลยคือความเป็นเด็กครับ คือความสดใหม่ของพวกเราครับ ใช่ใช่สดด้วยอายุแล้วก็สดด้วยพลัง
โฟร์ว่าพี่อ่ะ
ขอโทษนะ พี่ก็สดใหม่
ใช่อ๋อ
อ๋อ อายุเหรอครับ
เป็นเด็กอ่ะ
ใช่เป็นเด็กครับ
จะมีการแจกความสดใส
ใช่แจกความสดใสให้ทุกๆคนครับ แต่ว่าก็จะมีสิ่งที่เซอร์ไพรส์หลาย ๆ คนเหมือนกัน อยากให้ไปรอดูใช่
ไปที่เขาว่าเป็นยังไง
ไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มี ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์เลยครับ
เราได้อยู่แล้ว
เราเล่นเราเล่นก็จะมีอะไรที่ทุกคนไม่เคยเห็นจากคอนเสิร์ตเก่าที่เราทำมาครับก็จะเป็นเพิ่มเติมมาจากคอนเสิร์ตเก่าแล้วมีอะไรใหม่ๆมาอีกครับ ก็อยากให้ลองติดตามชมกันครับ
ありがとう
ไปไป
เอาแล้ว
ขึ้นแทนสุด
จุงดัง ครับผมสำหรับ LOL นะครับ ก็จะมีความแตกต่าง แล้วก็เหมือนออกมานอกกรอบมากกว่า FFF นะครับผมก็เหมือน FFF ก็ขายน่ารักไปแล้วใช่ไหมครับ
เฮ้ย น่ารักเหรอ
อะไรนะครับ
ขายเหรอ ขายหน้า
ขายหน้าตาขายหน้าตา
เอ้ยก็เราไม่ได้ตลกขนาดนั้นครับผมเราจริงๆเราเป็นคนซีเรียส
ใช่ ใช่
ซีเรียสซีเรียสการงานครับผมหัวเราะอะไร เออไม่เราซีเรียสเรา
สีเหลืองสีเหลือง
yellow นี่อ้าว
เงียบ
ไม่ค่อยใช่ไม่เรื่อยๆ
ไม่เรื่อยๆ บอกเลยว่าของเราเนี่ยคือแบบ
ฮะ
เอาเรื่องเลย
คือแบบมาแล้วแบบเอาเรื่องเลย เอาเรื่องแค่แบบจุดหนึ่งแล้วก็เรื่อยๆต่อ ใช่ไหม
ครับ
เฮ้ยไม่อยากพูดเยอะพี่ผมว่าถ้าเกิดพูดไปอะเดี๋ยวจะต้องหลุดอะไรสักอย่างเออ
โห
ยกอะไรนะ ยกพริก
เด็ดง่ายกว่าไหม
โอ้ย
เฮ้ย
เป็นยังไงเป็นยังไง
เราจะร้องหรือจะเต้น
ครับผมคือพวกเราสองคนก็ซ้อมจนปวดหลังแล้วนะครับผมตั้งใจเลยว่าคอนเสิร์ตเนี้ยผมจะมาเป็น main vocal อาจจะไม่ค่อยได้เต้นเยอะก็มาขายหล่อร้องเพลงกันไป
นี่
ตลอดเวลาคือต้องบอกว่าตลอดเวลาระยะ 2 เดือนที่ผ่านมาแบบเขามีการไป up skill การร้องของเขาอยู่นี่ล่าสุดถ้าใครได้ไปเห็นใน Twitter นี่เขามีลงคลิปร้องเพลงด้วยใช่ก็ถือว่า way รอบนี้เราจะมาอีก way หนึ่งรอบนี้เราจะมาใน way ที่แตกต่างจากที่ Feel แฟนฟันเราอาจจะมีความแบบสนุกความเฮฮารอบนี้เราจะเป็นอีกมุมมองหนึ่งให้ทุกคนได้เห็นครับ
แสดงว่าภูวินจะเต้นแทนปอน
ฮะอ่ะผมไม่ได้พูดนะ ผมแค่บอกว่ามันอาจจะไม่เหมือนเดิม
เราจะร้องเพลงสักเพลงร้องไหม
อะไรนะครับอ๋อจะร้องตอนนี้เลยครับว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวครับผม
โอ้โหอย่ากดดันนะพี่
ไม่กดดันนะเนี่ย
เอ้ยผมรู้พี่พูดแทนคนดูคนดูทางบ้านว่าแบบคนดูทางบ้านอยากดูดังนั้นถ้าอยากดูนะครับผม TTM Live นะครับ
โอ้โหแน่นอนแน่นอน
ว้าว
ครับ
ครับผม
ครับ ถามว่าอะไรนะครับ
จะร้องอย่างเดียวไม่มีเต้นไม่คู่เราด้วยช่วงวัยของเราแล้วหมายถึงว่าเราแบบว่าเราโชว์เสียงพลังเสียงไงพี่ฟอสอยากกดดัน
อ๋อ ไม่จริง ๆ เขา main vocal ใช่ไหมฮะ ผมสองคนนี่ main visual visual
ครับ
main visual มั่นใจไว้ก่อน visual
แต่ว่าสองคนนี่ หน้าที่จะมีคอนเสิร์ต
ครับ
ตีตั๋วเข้าโรงพยาบาล
อ๋อ
ซ้อมหนักหรือว่า
คือยังไงเกิดอะไรขึ้น
กลัวใช้ประกันไม่คุ้มครับ ก็เลยแวะไปนอน
จะหมดอายุพอดี
แต่จริงๆก็ไม่ได้อยากเข้าแล้วแต่
เหมือนพูดเล่นนะแต่พูดจริงไอเนี่ย
เจ็บตัวบ่อยฮะอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรครับ
ครับ
เนื่องจากมันเป็นการเดบิวต์คอนเสิร์ตแรกของพวกเราครับ
เดบิวต์มุก
แก้สิแก้สิ
มุก
เห็นเล่นบ้างอะอยากเล่นบ้างโอเคนั่นแหละครับ พวกเราก็มีเซอร์ไพรส์มาให้ครับก็จะได้เห็นบุ๊กในอีกแบบที่ไม่เคยเห็นแล้วก็จะเห็นผมแบบที่ไม่เคยเห็นแน่นอนผมรับรองเลยว่าทุกคนต้องวู้ฮู้ ยืมหน่อยนะเจมีไนน์อยู่ไหนมองไม่เห็น อยู่ไหน
ร่างกายพร้อมใช่ไหมคะเพราะว่าบุ๊กมีอาการ
อ๋อพร้อมครับพร้อมครับพร้อม 100% แน่นอนครับ สนุกแน่นอนครับแล้วก็คงคอนเซปต์เดิมครับรักกันดีตีกันตายครับ
ใช่ครับ เพลงที่เลือกมาก็ mood ก็เหมือนคู่เราอะไรครับใช่เพลงพวกเราก็เชื่อเลยมันงั้นเพลงนี้ละกันมันได้ความสนุกมันได้ความทะเลนแล้วก็แบบมันมีตีกันด้วย
พี่เขาเริ่มถามไอ้นี่แล้วนะเขาเริ่มจะแบบเจาะเราแล้วนะ
ส่งมา
เราจะหลุดแล้วนะ
ส่งมาให้ผม ผมไม่หลุดหรอกครับอะไรพี่ถามว่า
ตอนเลือกเพลงตีกันไหม
อ๋อไม่ครับ
ตีครับ
อ้าว
แค่นี้ก็ตีกันแล้วนะ
ตอนนี้ยังตีเลย
ไม่เหมือนที่เตรียมเลย
ครับผมครับ
แฟนๆชอบแน่นอนครับ
ครับ
เราไม่ต้องขยับ
เอาล่ะครับ
เอาเลยเยอะ
ก็ถ้าแฟนคลับตาม story พวกเราก็ส่วนมากพวกเราก็จะไปสุมหัวเรียนร้องเพลง
ใช่ส่วนใหญ่จะใช้เวลาอยู่นู่นส่วนใหญ่
ใช่ ตั้งแต่ต้นปีครับแล้วก็อันนี้ก็เหมือนเป็น debut showtime
ครับ
showtime ครั้งแรก
ก็ของโชว์ของพวกเราก็ประมาณ เหมือนพวกเรานั่งอยู่บ้าน
feel homey
ผมจะพาทุกคนเข้ามาอยู่ในบ้านของผม
อยากให้ feel ว่าแบบมันอบอุ่นแค่ไหน
พาไปคุมทุกห้องเลยไหมฮะในบ้าน
โอ้ ได้หมดนะครับ
ได้หมดครับ
มาสิครับ
แต่ของเราไม่เรื่อยๆ
ไม่นะไม่เรื่อยนะ เรามีความตื่นเต้นเล็กๆน้อยๆแทรกเข้าไปนิดๆหน่อย
ๆขยี้
เวลาเราทำงานเหนื่อยเวลาเราอยากมีความสุขอยากหาที่ safe zone เราก็จะกลับมาที่บ้าน ผมจะให้ feel แบบนั้นครับ
จริงๆพอคู่เนี่ยมันมีการ collab คู่อื่น
collab คู่อื่นอ๋อเหมือนที่
ใครเป็นไฟ
เราไม่ได้คอแล้ว
อ๋อ วันเกิดใครปะครับ อ๋อแล้วครับอ๋อพ่อผมเองฮะ
เหมือนที่เอิร์นมิกบอกถ้าใน part ของ collab ก็จะมีหลายส่วนมีทั้งพันธมิตรแล้วก็มีทั้งนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดก็เดี๋ยวไปรอดู
ก็จะได้ ไม่ชอบที่หน้ากันหรือว่ายังไง
รอดูดีกว่าเพราะว่าแค่ผมพูดพันธมิตรแค่นี้ก็ spoil แล้ว
เอ้ยแต่ผมอยากรู้ เรามาในธีม Revolution เฮียนิยามความรักว่ายังไง
ไม่อยากไปถามหมอ
อ่ะ
ฉีกเลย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 
ความรักเหรอก็พวกเราทั้ง16 คนนี่แหละครับ
ของผมอะครับ อยากให้เขาไปดูในโชว์มากกว่า ก็ผมว่า feel good ครับ แล้วก็มีความ ผมบอกไม่ถูกอะแต่มันคือความรักที่เราจะให้ต่อทุกคน
มันสำลักความสุขจนล้นเหรอครับอ๋อผมดูทุกคู่แล้วครับ
ดูเป็น
ผมค่อนข้างคาดหวัง
ร้อยรอบไปแล้วฮะ
สุดท้ายแล้วก็จะฝากอ่ะน้องสุดน้องสุดมาจะมีนายโค้ช
มาครับ
ฝากเขาเปิด
มาฝากแล้วครับมาฝากมา น้องเล่นสุดเลย
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้เนี่ย
บอกให้พี่มิกฝากไม่ใช่พี่
ต้องมาเราแกะปูยังจริงจังกว่าเต้นเต้นอีก
อ๋อได้ครับ
อ่ะฝาก
มา
ไปเลยโฟร์
ก็
สู้ๆเพื่อน
ครับ ครับสำหรับใครนะครับที่มีบัตรอยู่แล้วก็มาดูพวกเรากันได้ แต่ใครที่ยังไม่มีบัตรนะครับ สามารถซื้อแบบ live streaming ได้นะครับ ปิด 4 โมงเย็นทั้ง 2 วันเลยครับ สามารถ
เปิดเอ้ยปิด
ปิด4โมงเย็นถูกแล้ว ใช่ครับ รับรองว่าสนุกแน่นอนได้เห็นพี่ๆแต่ละคนเนี่ย โชว์แต่ละโชว์บอกเลยผมเป็นมัมหมี่พี่ฟุก เอ้ยไม่ใช่พี่บุ๊กผมเป็นมัมหมี่พี่บุ๊กด้วย อยากให้ไปรอดูพี่บุ๊กด้วยน่ารักมากแค่ไม่
มามี
เอ๊
ไม่จบเลย
เจมีไนน์อ่ะเจมีไนน์ดูแล้วเรา ship คู่ไหนที่สุด เราดูแล้วเอ๊ะคู่ไหนสุด
ผมเห็นด้วยกับโฟร์ทุกอย่างเลยครับ
เล่นง่ายซะแล้ว
เอาง่ายเลย
โอเค
มัมหมีใครอะครับ
ship คู่ไหน
อ๋อผมเป็นมัมหมีเหรอ ผมมัมหมีปอนนาราวิทย์แล้วกันครับ
ทำไมอ่ะเพราะ
เขา so cute
เขา so cute อ่ะ
You so cute.
เออเธอน่ารักน่ารัก
ครับ ครับ รับรองได้ความสุขเต็มเปี่ยมแน่นอนครับ เตรียมตัวรับแรงกระแทกเลยครับ
ครับ
เอ้ย
คุณ
เย้
ครับผมว่าเรื่องแบบนี้ผมน่าจะต้องให้เจมีไนน์ฝาก
อ้าว อะไรวะ ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ดีกว่าโอเค Okay, guys, if you're an international fans and you're not in Thailand right now, or if you can't come to the concert, or if you don't have the ticket right now, you can buy the live streaming ticket through TTM Live until 4 p.m. on both days. Yeah, we are hoping to see you guys online. Thank you.
เย้
เดี๋ยว insert จะถ่ายภาพนิ่งนะคะตอนนี้ insert ก่อนให้กล้องวิดีโอก่อนค่ะ
โยนเฉย
พี่เต่งเดี๋ยวตอนถ่ายภาพเอานี้ก่อนอันนี้บอกคนทักทายอะไรใด ได้นะคะ insert นะคะ ทุกคนทุกคนไม่ต้องมันไปหยิบไม้นะเดี๋ยวหยิบไปให้ แล้วเดี๋ยวถ้าพี่ขออนุญาตขยับเป็นเซตเดิมตอนแรกที่สัมภาษณ์นะคะ